ทำอย่างนี้นะครับ
ครับ หัวก้อยนะครับ
หัวก้อยครับ
ก้อยครับก้อย
ก้อยเล่นก่อนครับ ครับหยิบตังค์ให้พี่แรมด้วย
ครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับการแสดงคณะแรกวันนี้ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจทุกท่าน นะครับวันนี้พี่น้องมากันเยอะแยะมากมายนะครับ
เล็กฟังเสียงออกเล็กหน่อยเอามาดูรถมะเกลือ
งานแสดงที่ไหนครับ ครับ ฐานศิลป์ฐานศาสตร์ยากเย็นจริงๆ
ครับ
เราประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่วัดท่าพระ
เดี๋ยวเราออกจากเก็บข่าว
ฮะ
เราออกจากเก็บข่าว
ออกเรื่องอะไร จริงเหรอ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กำลังใจนะครับ
ก็นานๆทีไม่มีที่ยืน
วันนี้ถ้าใครไม่มานะครับพรุ่งนี้คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ยืมอ๋อเข้ามาก่อนนะ
ใครไม่มาก็ดูไลฟ์สด
มันเป็นลักษณะของสิงโตที่ทุกคณะต้องเล่น
ต้องเล่น
ครับ จะ10 คณะก็ต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเรียกบูชาครู นะครับ
สองชั้น
ครับผมช่วงนี้ครับเป็นหน้าที่ของทีมงานลูกเจ้าพ่อพระกาฬ
ไม่ได้
ไฮเนเก้น อาจารย์ครับเขียวดำที่หัวสิงโตนี่ภาษาสามก๊กนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านด้วยกัน
เอ้าใครมาแล้วตบมือด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคณะนะครับ
ขวา ซ้ายขบวนนั่งเด้งลูก ไป ปรับดิ้งส่งขวา ส่งซ้ายกดขาลงแก้งมีหลัก ค่อยๆไปลูกขาตึงๆปรับดิ้งส่งขวา ปรับดิ้งส่งซ้ายปีเก่งตัวค่อยๆไปลูกโจนิ้วจิต ส่งขวา ส่งซ้าย ค่อยๆไปลูกโจร ส่งขวา ไม่ต้องฟังใคร เก่งเยอะ
ขอบคุณที่ปรบมือล่วงหน้านะครับ
ๆนั่งมา นั่งขาเยอะๆเก็บเป้า นั่งมาทีเดียว มาเจ็บหัวเก็บเป้า ปักที่ก่อน นั่งหลังตึงนั่งมือ เก็บเป้าเก่งตัว นั่งมือ ข้างล่างเก็บ หยอดเป้า ส่งมือ
อีกสักครั้งอีกสักครั้ง
ครับ
ลูกหลวงปู่ทับวัดสุวรรณารามครับ
ตบมือเป็นกำลังแรงใจด้วยแล้ว
นะครับกับงานดีๆนะครับสามปีสามป่าญาติกันดีๆ
อันนี้อาจารย์นี่วงอะไรเดอะทีน้ำลายอะ ไม่ใช่พระครูรวมดีเหรอไม่ใช่เดอะทีน้ำลาย
อันนี้เป็นวงดนตรีชาโดวงใหญ่
ชาโด
พูดนักเคยเลยชาโด
โอ้โห เหยินเล่นเอาแล้วเคยเลย
อ่ะผมขออนุญาตนิดนึงพอตอนสิงโต
ไม่จับไม่ดามอ่ะ
ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่ง ยกขวาลงมือ ขาตึงก่อนเสียเหนียวต้องเล่น ปรับเด้งส่งซ้ายเก่งตัวส่งขวา ถ้าขาไปทีเดียวเบา ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งถ่ายน้ำหนัก ยกขวาลงมือ ขาตึงปรับเด้งส่งซ้าย ส่งขวา กำลังขาทีเดียวเหอยืดเบาลง ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งถ่ายน้ำหนัก ยกขวาลงมือลงเถอะเข่าเช็ดลงขาตึงปรับเด้ง
ครับตบมือเป็น
คณะที่หนึ่งไม้ที่สองนะครับ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ข้างบนนั่งนิ่ง ไป ปรับได้ตกขวา ปรับได้ตกซ้ายจนเก่งตัวแก้วกดขาลงก่อนไม้ตั้งอกไม้กำลังขา ปรับได้ตกขวา ปรับได้ตกซ้ายพี่เก่งตัวด้วยค่อยๆไปลงจนปรับได้ตกขวา ส่งซ้ายพี่ปรับนิ่งเลยลูกแก้วกดขาลง ไปช้าๆนะลูกโจรขวา ซ้ายเก่งเผื่อลมเยอะๆค่อยๆไป ปรับนี่ก่อนยกขาเหยียบขวา ยกขาเหยียบซ้ายโจรเก่งรับพี่เก่งรับ ดีมากลูกนั่งมาอยู่แล้วเจ็บเบาลูกเอาให้นิ่งนะลูกโจร ดีมากนั่งมาช้าๆช่วยกดขาลงพี่ตั้งอกช่วยลูกเก็บเบาลูกดีมากนั่งมาพี่เก่งอกลูกเก็บเบาดีปรับดีก่อน นั่งมา แกกดขาลงมา ทีเดียวลูกเก็บเบามือจิกหัว นั่งมา กำลังขา
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ลูกหลวงปู่ทับนะครับ
ไม้ที่สอง
คณะที่หนึ่งไม้ที่สองครับ
ครับ
คณะที่หนึ่งไม้ที่สองครับกลับที่ตั้งพักผ่อนก่อน
อ่ะขอบพระคุณครับ ชมกันต่อนะครับผมกับนะครับคณะที่สองไม้ที่สองครับลูกเจ้าพ่อพระกาฬวัดไก่บางกระบางลำพูครับ
ยกขวาลงมือเก่งตัว ค่อยๆเยอะเดี๋ยวปักเด้งส่งซ้าย ส่งขวากำลังขาเออเข่าเช็ค พี่เด่นคนเดียวพอนะเสียบซ้ายเก่งขวาหนึ่งน้ำหนัก ยกขวาลงมือเหอะ เอาเช็คขาตึงเป่าเก่งคอบีบนะ ส่งซ้าย ส่งขวา เช็คไปไม่ต้องเล่น เก่งอกเก่งคอเสียบซ้ายเก่งขาหนึ่ง ยกขวาลงมือ ขาตึงปรับเด้งเหอะเป่าเก่งอกเก่งคอ ซ้าย ส่งขวา ขาไว้เสียตั้งไว้เก่งตัว ซ้ายเก่งขาหนึ่ง ยกขวาลงมือ ไม่ต้องรีบเป่าเก่งเดี๋ยวเก่งตัวเก่งคอ ซ้าย ขวา
อ่ะมีรางวัลอีกคนเอ่ย ท่านประธาน <laughs> ประธานวรชัยนะ
ใครจะให้รางวัลยกมือได้เลยนะครับ
ขอบคุณพี่นึกมังกรเท่า
ครับผม
นะครับพี่ชายที่น่ารักครับผม
ย้อนพื้นแล้วก็ถอดลงถอดลงถอดลง7 คนรับรางวัลจากสกนิ่มคนละ 1,000 บาทครับปรบมือให้ท่านสกจิรเสกวัฒนมงคลนะครับ
ครับ เสียงปรบมืออีกสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
อ่ะปู่ทัพไปรับรางวัลนะครับ
นะครับก็เป็นการต่อยอดแล้วก็พัฒนาต่อไป
ครับผม
นะครับก็ไป
ไม่รู้จักเขาจริงเหรอ
วันนี้ก็มาเชียร์กันนะครับกับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระกาฬครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยจ้า
ไปหมายส่งซ้าย ส่งขวา ไหมตั้งอกลงไม่รีบนะเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งหรือวางมาหน้า ยกขวารอมือลูกไหมตั้งอกค่อยๆยืนเก่งตัวเยอะๆเออบีบแม่งเสยซ้ายส่งซ้าย ส่งขวา ตั้งอกเข่าชิดถือไหวเก่งตัวนะย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งถ่ายน้ำหนัก ยกขวารอมือเหอะไม่ต้องรีบขาตึงปรับเน่งเก่งคอบีบเบาเหอะ ส่งซ้ายเบาเก่งคอส่งขวาตั้งคอเข่าชิดเบาไม่ต้องรีบ เหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งถ่ายน้ำหนัก ยกขวารอมือ เก่งอกเก่งคอเบาเหอะไหวเก่งตัวลมแรง เก่งคอนะพี่น้อง ส่งขวาไปทีเดียวเสียงข้างบนเก่งตัวเยอะๆเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่ง ยกขวารอมือเข่าชิดเสียงข้างบนเก่งตัวเบาขาตึงเก่งอกเหอะขาตึงเก่งอก เก่งตัวขวา เหยียบซ้ายวางลงหัว ขวาวางลงหัว
ไปรับรางวัลคนละ 1,000 บาท
โอ้โห
จากท่านสกนิ่มครับ
ครับผมขอเสียงตบมือดังๆหน่อย
ลูกเจ้าพ่อพระการ 6 คน 6 คนครับ ครับผม 6 คน 6 คน รับรางวัลจากท่านสกนิ่มเลยครับผม